ใครอยากเป็นดาราต้องมาที่บันไดสยามจริงหรือเปล่า แล้วใครบ้างที่แจ้งเกิดจากที่นี่ไปลุยกันครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของริวเก้าสิบและผมตัวยุ่งครับในปัจจุบันการเป็นศิลปินดาราก็มีมากมายหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดในเวทีต่างๆ สมัครเข้าร่วมโครงการที่เฟ้นหา หรือว่าสร้างผลงานให้ดูน่าสนใจในโลกออนไลน์ ซึ่งโมเดลลิ่งหรือว่าค่ายต่างๆเนี่ยก็จะติดต่อมาได้สะดวกแหละครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นดาราหรือว่าศิลปิน หรือว่านางแบบนายแบบได้เนี่ยต้องเกิดจากการทาบทาม โดยคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแมวมอง ซึ่งแมวมองชื่อดังที่ปั้นใครต่อใครให้โด่งดังไปหมดในยุค เก้าสิบ นั่นก็คือพี่พจน์ อานนท์อดีตบรรณาธิการบริหารของนิตยสารชื่อดังในยุคนั้นอย่างเธอกับฉัน และสถานที่ที่พี่พจน์ อานนท์มักจะได้หนุ่มหล่อสาวสวยมาขึ้นปกนั่นก็คือบันไดตรงสยามเซ็นเตอร์ทำให้บันไดแห่งนี้เนี่ยเป็นมากกว่าที่นัดพบของวัยรุ่นไปโดยปริยายแล้วครับและเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่ามีใครที่ได้แจ้งเกิดจากบันไดสยามกันบ้าง และนอกจากการถ่ายโฆษณาและนิตยสารแล้ว พวกเขาเนี่ยได้ต่อยอดไปทำอะไรกัน วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อกด subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย ก่อนที่จะไปดูว่าใครแจ้งเกิดจากบันไดสยามกันบ้าง เรามาดูต้นกำเนิดการเป็นแมวมองของพี่พจน์ อานนท์กันก่อนนะครับ โดยจุดเริ่มต้นเกิดจากการที่พี่พจน์ อานนท์เนี่ยได้ขึ้นมาเป็นบรรณาธิการของนิตยสารเธอกับฉัน ซึ่งแนวทางในการทำหนังสือแบบเธอกับฉันเนี่ยก็คือการนำหนุ่มสาวหน้าใหม่มาขึ้นปกนิตยสาร และหลายคนที่ได้ขึ้นปกหรือว่าถ่ายแบบเนี่ยก็มักจะได้งานอื่นๆ ต่อยอดในวงการบันเทิงทำให้พจน์ อานนท์เนี่ยได้รับฉายานะครับว่าเป็นนักปั้นมือทองหรือว่าแมวมอง ซึ่งการจะตามหาหนุ่มสาวที่เป็นแบบที่เขาต้องการได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปตามหาตามสถานที่ต่างๆ ที่เป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นแหละครับ และสถานที่นั้นก็คือสยาม ไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ มาบุญครอง หรือว่าสยามเซ็นเตอร์ เพราะว่าพี่พจน์ อานนท์เนี่ยมักจะไปเดินเล่นเป็นประจำอยู่แล้วละครับ และสถานที่หนึ่งที่พี่พจน์ อานนท์เนี่ยมักจะไปอยู่บ่อยครั้ง จนกลายเป็นตำนานที่ทำให้วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นั้นต้องไปนั่งๆ เดินเดินให้ผ่านตาเขาก็คือ บริเวณบันไดตรงหน้าสยามเซ็นเตอร์ โดยจากคำบอกเล่าของพี่พจน์ อานนท์เนี่ยก็บอกนะครับว่าวัยรุ่นส่วนมากนั้นจะมากินแมคโดนัลด์ที่ตรงนั้น จึงได้พบกับหนุ่มสาวหน้าตาดีมากมายจากบันไดแห่งนี้นั่นเองละครับ ทีนี้เรามาลองดูกันหน่อยนะครับว่าใครกันบ้างที่ได้พบกับพี่พจน์ อานนท์ที่บันไดสยาม อันดับแรกก็คือฝันดีฝันเด่น คู่แฝดมาดกวนที่ถูกทาบทามจากพี่พจน์ อานนท์ให้มาถ่ายแบบโฆษณาและนิตยสารก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะได้มีผลงานบนจอโทรทัศน์เป็นครั้งแรกใน เอ็ม วี เพลงบอดี้การ์ดของเต๋าสมชายเข็มกลัด ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเด็กปั้นของพี่พจน์ อานนท์เช่นเดียวกันแหละครับโดยทั้งคู่นั้นได้รับบทเป็นเพื่อนของพี่เต๋าพร้อมกับเป็นแดนเซอร์ก่อนที่หนึ่งปีต่อมาหรือว่าในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งคู่นั้นจะได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองในอัลบั้มออกฤทธิ์กับค่ายคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองล่ะครับ มาดูคนต่อมากับออยธนา หนุ่มหล่อจากวงดูโออย่างลิฟออยของค่าย อาร์ เอส ล่ะครับ ที่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องเกาเหว่าที่บางเพลง จากนั้นเนี่ยก็ไป casting ตามที่ต่างๆ แต่ก็ยังไม่ได้งานเพิ่มเติมแหละครับ จนกระทั่งไปเดินที่สยามและได้เจอกับทีมงานของนิตยสารเธอกับฉัน แต่ในครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นปกนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีการนัดพบกับพี่พจน์ อานนท์และพี่พจน์นั้นก็ได้พาออยธนาเนี่ยไปเล่น เอ็ม วี และหลังจากเล่น เอ็ม วี พี่พจน์ อานนท์เนี่ยก็ให้ออยไป test เสียงและกลายเป็นศิลปินฝึกหัดของ อาร์ เอส จนได้ออกอัลบั้มเป็นดูโอกับลิฟสุพจน์ในชื่อลิฟออยและกลายเป็นดูโอในตำนานของ อาร์ เอส อีกหนึ่งคู่นั่นเองล่ะครับปิดท้ายด้วยจอห์นดีแลนที่ได้พบกับพี่พจน์ อานนท์ที่สยามขณะที่เดินทางมาประกวดเต้นทำให้จอห์นดีแลนเริ่มเป็นที่รู้จักจากการถ่ายแบบลงนิตยสารต่างๆก่อนที่จะมีผลงานสร้างชื่อตัวแรกอย่างโฆษณาฟิล์มสียี่ห้อฟูจิก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะมีผลงานถ่ายแบบแฟชั่น เอ็ม วี พิธีกรรับเชิญละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องกองร้อยห้าศูนย์หนึ่งตอนถึงใจจะแตกแต่ไม่แตกแถวสติแตกสุดขั้วโลก Goodbye Summer เออเหอเทอมเดียวแต่ทว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่จอห์นดีแลนเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และเสียชีวิตลงในวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปดด้วยอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นสร้างความโศกเศร้าเสียใจต่อครอบครัวและแฟนคลับรวมถึงผู้คนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากแหละครับซึ่งที่ผมหยิบยกมาเล่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะนอกจากบันไดสยามแล้วห้างต่างๆระแวกนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ทำให้พี่พจน์ อานนท์เนี่ยได้พบกับหนุ่มหล่อสาวสวยมากมายอย่างเช่นที่มาบุญครองพี่พจน์เนี่ยก็เจอพี่เต๋าสมชายที่มาเดินเล่นหลังเลิกเรียนและในระหว่างที่จะกลับบ้านพี่พจน์เนี่ยก็ขับรถตามจนได้ให้นามบัตรและชักชวนให้มาถ่ายแบบแหละครับหรืออย่างพี่มอสปฏิภาณที่ในยุคนั้นเนี่ยกำลังเรียนอยู่ที่อุเทนถวายและมาเดินเล่นที่มาบุญครองเป็นประจำอยู่แล้วพี่พจน์เนี่ยก็มาเดินเล่นเช่นกันและได้เจอกับพี่มอสที่มาเดินเล่นกับเพื่อนบริเวณบันไดเลื่อนโดยจากคำบอกเล่าของพี่มอสเนี่ยก็บอกในทีแรกนะครับว่าพี่พจน์นั้นแต่งตัวเหมือนเด็กช่างกลก็เลยคิดว่าจะมาทำร้ายแหละครับก็เลยวางแผนกับเพื่อนให้เตรียมพร้อมถ้าเข้ามาเนี่ยก็เตรียมเล่นได้เลยแต่พอพี่พจน์เข้ามาประชิดตัวได้เนี่ยก็รีบบอกกับพี่มอสนะครับว่าจะชวนไปถ่ายแบบซึ่งในทีแรกพี่มอสเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับจนแยกย้ายกันกลับบ้านพี่มอสมารอรถเมล์อยู่คนเดียวพี่พจน์เนี่ยก็เดินมาย้ำอีกนะครับว่าพูดจริงๆจนได้เข้าสู่วงการเรียกได้ว่าเสี่ยงชีวิตสุดๆและนอกจากพื้นที่ในสยามพี่พจน์ อานนท์และทีมงานเธอกับฉันเนี่ยก็ได้เจอวัยรุ่นหน้าตาดีอีกมากมายทั้งโด่งสิทธิพรโจ๊กเกอร์นพชัยรวมถึงฟลุกเกริกพลที่หลายคนคิดว่าเข้าวงการมาจากการเป็นนักแสดงสังกัด Exact Scenario ของพี่บอยถกลเกียรติแต่จริงๆแล้วฟลุกเกริกพลเนี่ยเริ่มต้นมาจากการถ่ายแบบจากคำชักชวนของพี่พจน์ อานนท์ที่เจอฟลุกที่สยามและจากบทสัมภาษณ์ของพี่พจน์ อานนท์ในสื่อต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้เจอกับวัยรุ่นหน้าตาดีที่สยามเยอะแยะมากมายและได้ชักชวนเข้าสู่วงการแล้วครับเยอะจนกระทั่งพี่พจน์เนี่ยบอกออกมาเองเลยว่าเยอะจนจำไม่ได้เลยจริงๆ